สบายดี <laughs> อ๋อ กินข้าวกับไข่ลูก โอ้ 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 โอ้
ໄປຊວນໝົດມື້ໄດ້ ໝົດລູກໄດ້ໄປ.
ມີຫຍັງ ຫຍັງກິນນະ? ແຈ່ວບໍ່ນະ?
ແຈ່ວ.
ເນາະ ແຕ່ເຊົ້າໄດ້ກິນໄດ້ເຂົ້າ ໄປ
ວ່າເຫັນນ້ອງນາເພິ່ນກະ ອີ່ຕົນລູກລາວເນາະ ລູກກໍດື້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັກເດືອນແລ້ວຜູ້ຊິອອກມານີ້? ໜຶ່ງກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນກໍບໍ່ຕ້ອງກິນຢາບຳລຸງ ເອົາ ກິນຕົວນີ້ກ່ອນ.
ໂດຍ.
ກິນຕົວນີ້ກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຫັນວ່າມັນ ເສຍມັນອາດຈະ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕັດພາບມາບັດນີ້ກະມາຢູ່ອີກມຸມໜຶ່ງເນາະ ຢູ່ທີ່ທາງນ້ຳລົງໄປຢູ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໂສກ ຢູ່ເຫວ ຢູ່ຄ້ອຍ ຢູ່ເນີນຂອງບ້ານສະແລວເນາະ. ໂອ້ຍ ໃສ່ຕົ້ມໄກ່ຄັກແລ້ວນີ້ເນາະ. ໃບມະຂາມອ່ອນເນາະ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຂົ້າສູ່ EP ລ່າສຸດ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ທີ່ບ້ານສະແລວ ຊິໄປຫາຄອບຄົວທາງສາວນາແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ສາວນາເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ວ່າຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນກໍໄດ້ເຫັນວ່າເພິ່ນກຳລັງທ້ອງກຳລັງໄສ້ໃນຕອນນີ້ ແລ້ວກໍເພິ່ນໄຫ້ໃສ່ບຸນຮອບກ່ອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນທຸກຍາກປາກໝອງເນາະ ກໍມື້ນີ້ທາງພໍ່ບຸນທົງເນາະ ພໍ່ບຸນທົງກໍຢາກໃຫ້ເອົາບຸນມາຫານ້ອງນາ. ມີຫຍັງ <laughs> ດຽວຈັ່ງໄປຕິດຕາມຮັບຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປຊິໄປມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງ 500,000 ກີບ ເປັນນ້ຳຈິດໃຈຂອງພໍ່ບຸນທົງ ເພາະວ່າເຫັນເພິ່ນກະທຸກຍາກພີ່ນ້ອງ ລູກກະຂີ້ດື້ວ່າຊັ້ນເນາະ. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ອີກບາດໜຶ່ງ ອີກລ່າສຸດເນາະ ກ່ອນຊິກັບບ້ານກັບເມືອງເນາະ ໃສ່ ໄປເຮັດບຸນກໍເຮັດມາແລ້ວເນາະ ໄປຖວາຍເງິນໃຫ້ກັບຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍເຮັດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ມີແຕ່ຊິເດີນທາງແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອີຫຍັງກິນໃບມະຂາມ? ໂອ້ຍເນາະ ໄປຈ້ະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ດຽວມັນຊິຄ່ຳຊິມືດ ຕອນນີ້ກະ 4 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮະ ສົ້ມບໍ່? ເປຍບໍ່? ຮະ ໃຄກິນໝາກສົ້ມແທ້ ໄປພາບຸນໄປຫາເຮືອນປ້ານາໄປ ເຮັດຫຍັງເດ້ເນາະ ທາງນີ້ ຕາກເຂົ້າບໍ່? ມາຍາມໃດກໍຕາກເຂົ້າຍາມນັ້ນລາວກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
อยู่เฮือนอยู่บ่น้องนานี่ จักน้องหรือเอื้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลยอยู่เฮือน
อยู่เฮือนบ่โอ้ยใช้ส่งให้น้องลูกนะ
โอ้ลูกใจละชุกคน
ใช้ส่งให้ลูกนะไว้
แต่โรนี่ยี่ที่อายเด้จะเดยจะเด้อ
ใช้ส่งใช้เสือจุบเจียเด้อ
แน่พัวบอกกิน
ใช้เบิ่งหน้าผัวแน่
แม่
โอ้ย กินข้าวครับพ่อเด้อ ใช้เบิ่งหน้าผัวแน่พี่น้องเอ้ย
แม่นาพัวกินข้าว
ขออนุญาตเด้อ กินข้าวกับพ่อเด้อดิเนาะ
แต่กินกับไข่ดิ
สบายดี <laughs> อ๋อ
กินข้าว
กินข้าวกับใครลูก โอ้โอ้โอ้
ไปชวนหมดมือแน่หมดลูกแน่ไป
มียังกินน่ะเจียวบ่น่ะ
เจียว
อันย่าน ฮันผู้ฮู้ชาลาว
เพิ่นย่านบ่ ย่านกะยาบบุญมาดีเด้อบบุญมามื้อนี้กะมีทั้งผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้มาหาครอบครัวเจ้า เนาะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นที่สร้างเฮือนกับน้องแซ่น่ะเด้อ
คือไหน
<laughs> แล้วอายุจักปีล่ะเจ้านี่ ชื่อว่าใดๆก่อผัวเจ้า
ชื่อยุ่ง
ท้าวยุ่ง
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 โดย
อายุจักปีล่ะอ้าย
ที่ไปแล้ว
บ่ฮู้บ่ บ่ฮู้คือกันเนาะ
25
ประมาณ25ปีเนาะ
โดย โดยละอึด
มื้อนี้คืออยู่เฮือนมื้อนี้มาแต่ละเทื่อบ่เห็นอยู่เฮือนเนาะ
ชูจะชวนเนี่ยก็ต้องชวนมันชัดเลยคือ
กินข้าวกับไข่ลูกพี่น้องเอ้ย
โอ้วนเนาะมันชานเขาตัวไหนดอก
ไอ้หน้าต่างเนาะไว้คนไฟออกเนาะ <laughs>
กินข้าวละไอ้
โดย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 
จะได้ไปแชร์ แน่เมื่อเต้ยจะต้องมาที่เดี๋ยวโจยนะแกต่างเลยเจนโจยคือเต้ย
อยู่นำกันจักคนนี่นะ อ๋อโทษพี่น้องเอ้ย
เอาก็ละ
โอ้โหภาษาลาว มีแต่เมียบ่ฮู้น่ะเนาะ เมียน่ะพอฮู้อยู่เนาะเมียเนาะ
จ้าพี่เจนตามไปทางตาม
สบายดีเด้อน้องนา
สบายดี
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 สบายดีล่ะ
โอ้ยลูกสาวกะ แขวคือออกข้างนี่
แขว
แขวออกอันเดียวบ่
โดย ไปให้แต่หมดแน่ไปหมด หมดชนัวแต่จูแต่ชวน
แขวเราออกอันเดียวเนาะ
โดย
ยังฉลาดกินข้าวบ่ เพิ่นเอาข้าวให้กินกินหยังพากินกินหยังน่ะ
แน่ น้อย นึงจะหัดเราแต่
มันคือหยัง
จะไก่ กินขนม
กินกาแฟ กินกาแฟปาดกินข้าวกาแฟพูเนาะ
นี่นะปล่อยเอ้ย จุกหอเป็นแต่จุก เปล่าเนอะละจุกโอ้ละ
ยังได้บาทนี่เนาะ พอยังก็ได้บาทนี่พี่น้องเอ้ย
เว้าลูกนี่
พอลูก
อุ้มตลอด
อันนี้เป็นอูลูกเลยเนาะ อ๋อไปเบิดละนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
นายคือเฮ็ด ช่องมือแล้วเฮ็ดแน่น่าเอาพัด ลงไม่พัด
ด้วย
เจอเฮ็ดนายคือไป เข้าปะ เฮาจอตะเต้านั่นก็ตัวไปเนาะจอยคือเต้าไว้
โมทิมมันเอา
หมูทีมดาว
แต่เฮือน
ใหม่
เทมไหม
เพื่อนอื่นทีมแล้วก็เจ้ามาเอา
บ่มีนายเฮือนก็ นายอ่ะ ชาวขี้ชาวใดขี้เทมนายคือไปเอา นายทำกันนะ
เพื่อนคนอื่นทีมนะมาเอาตะภาพนี่ ตะภาพปูนี่
เฮือนน้องใดขี้เทม แต่เฮือนมัดเทมก็ไปเอาไปคอนายก็เจอหมอ
อืม
พวกเฮาก็ได้อยู่เฮือนไปเฮ็ดตลอด
เฮ็ดเวียกตลอด
เจอไป รับจ้างเขา
อืม
ลูกกินขนม
อืม โอ้ยพี่น้องเนาะ
ที่องค์ชเรา
น้องนาผัวเจ้าซื้อยังก็ลืมเลย
ยุ่ม
ทานยุ
ทานยุ่มมาพี่ทานยุ่มเฮ้ยนะมีสิถามเนี่ยไปนั่งเมียไว้
อาปะไน
ไปนั่งเมียก่อน
อาเจไหนตรังตรังอาเจไหนฮันนายีปะปิสลาให้มันเสียดอัน อาเจไหน
เอาไม่เอาปะไน
อาเจไหนปะเป็นไอ้นกไข่ยิ่งน่ะเปิ้นนกาเนี่ยหน่อยให้มันน้อยกา นะเขาก็ห่อให้มันไอ้เลียวอยู่ช่วยเตาเชื่อกาอัน คนอยู่บ้านเนี่ย
ฮะ
หัดยานหมด
ย่านไผ
ย่านคนพัวเฮา
ฮะย่านคน ผัวเจ้าย่านคน
ยานเธอเอ้ย หน้าไฟเนาะ
ตัวย่านคนนั่งนี่นี่นี่ตะกูตะกูอ่อนอ่อนอ่อน
อันอ้อยอ้อเจ็บมา
อ่อนอ่อนไว้อ่อนไว้
แม่ ไปไก่เป็ดเจอเกาอันไหน นั่นน่ะชิตอเลียวไปเป็ดเจอเกาไปน่ะ
นั่งอยู่ดิลูกนั่งอยู่ดิ
ตัวละไปเอาไก่
นั่งดีบ่ใส่กินนมหน่อยกินนมได้นั่งบ่ดีไว้
นั่นล่ะเดี๋ยวละเดี๋ยวอัตต
แต่ก็จะแต่กี่
เชือกยังไงล่ะเอายังไงล่ะ กูอ่าน เนาะแต่เช้าได้กินได้ข้าว ไป จ้อยไอเอออย่า
ดูดิลูกดูดิ
เอาปะนั่นล่ะโอ้มันมี
มาเด้อขนาดพี่น้องเอ้ย
จ้างกันทีน่ะ มีจ้างยอนักเอ็นอันปะน่ะปะเพนเอ็นอันปะตะกี้ปะ
จะเวนยามแล้วก็จะ
อ่ะ
นาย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 แต่มาอาไกขี้คือเชือก
นะผู้น้อยนี่พี่น้องเอ้ย
อาเคไปละป่ะ
ตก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 
ตกอะไร
โอ้อย่าลูกตกลงนี่ก็บ่แห้งเนาะบ่มีแนวกั้นเนาะ
เออ
อันนั้นมากั้นใส่นี่
กูน่ะ ละ
เอาไม้ไผ่มากั้นกันไว้
เอ๊ะเดี๋ยวกันโอ้มาจังเพน่ะ ไปใช้เพเตือป่ะ
อืม อืม
อันหนึ่งกะ
โอ้สิรอดเอาวนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
นายเสียใจนาย
อ่า
ชาวไปเดินเสียใจเอื้อยมีเงิน
อืม
เฮามันนาย
อืม
เสียใจแต่เอื้อยมีเงินมันบ่มี
อืม สาววินเนอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
ชื่อคือลูกชายเขาเลย
เออ
ลูกข่อยก็ชื่อวินเนอร์คือกัน
เออ
ฟังเขาเด้อมื้อนี้เฮามาหาเจ้าน่ะ
โดยขอบใจ
มีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้มาหา เนาะอยากมาถามเจ้าแหละเนาะ
อืม
ข้าวน้ำซ้ำปลาน่ะ
อืม
มีหลายบ่พากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ฮะ
เฮ็ดสวนอยู่บ่
Là vân
เฮ็ด
thì ai đau
เอ อ
อื
trộm mày
ม
này đau mày
อันนี้ดินไผนี่น่ะ
เด่น แต่เด่นเฮือนนี่
เพื่อนน่ะเป็นไผน่ะ
เป็นพัวพอนะ
เป็นผัวเป็นพ่อ
เอา <laughs> โอ้ยขอโทษเด้อโอ้โห
เป็นพ่อ
พ่อมา
อ๋อดินเราหลายได้เนาะต้นหนาเฮือนน้องแซ่นั่นก็มี
เนาะ
แม่นบ่
บ่แม่นแต่ไหนล่ะ บ่พัวเจ้าสิไปล่ะ พ่อเจ้า
เราอยู่เฮือนบ่เราอยู่เฮือนบ่
บ่
อยู่เหือนหุ่น
ไปเบิ่งไปเบิ่งไป ไปเบิ่งไปแซ่บอกเรามาหาบุญหน่อยเด้อ
นายล่ะกุละคนทุกข์แต่อายเออดินเฮ็ดก็บ่มีแหละ
อืม
นายยงน่ะผิดกันกับผัวแต่เอาก็เมื่ออยู่เฮือนแม่
อืม
เอาให้ แต่เช้าเนี่ยละให้เอา
อืม
เฮ็ด เฮือ ทุกยากอยู่ดินอยู่บ่มี
อืม
มีเฮือนที่ แม่ผัวเฮาเนี่ยตายแล้ว
อืม
เฮาทุกข์ยากแต่ย่านคน
อืม
แต่ ไปอยู่ยาพอ
กิ นน้ำมันจันทร์ลูกเราหลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อากูไหนล่ะ
อืม
อากูไหน กูไหนล่ะอันน่ะ
อยู่ซื่อหรอกอยู่ซื่อ เดี๋ยวบุญสิเอาเงินไว้ให้เด้อ มีผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้เด้อ
ไหนล่ะ
ยินบ่ ใส่ผัวเจ้าอยากเห็นหน้าผัวเด้
ไหนมาปะไหนฮะปะเพนเนอต้องโทรไปกา
เอาพี่เอาพี่ เอาบอกมานั่งนำกันนี่นะ
บอกกาปะไหนมาเรียนไอ้
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดกล้องนะเบา
ทำได้กา
อ้าวพี่น้องลูกเราก็ดื้อแฮงเลย
เอาปะไหนเอา
พี่นั่งพี่
อันไหนอันไหนนะเอาปะไหน
มา
นั่งนี่ก็ได้
เอาปะไหนเอาปะไหน
บ่ขึ้นลูกตุกกูตุกกูอ่อนๆ
พัวน่ะ
เอออยู่
เอาปะไหนอยู่เรียนปรึกษาละนะ
อยู่อันไหนเลยนั่นที่
เอาปะไหนแต่นอนเอาปะไหน ว่าหรือเปล่าเอาปะไหน
อายบ่อายเฮาบ่
เอาแค่ก็ได้เอาคนย่านแน่
ย่านบ่ โอ้ย่านพี่น้องเอ้ย ย่านหยังมาบุญเอามาเอาเงินมาให้ว่าย่านมาบุญซ้ำ
นายเอาปะไหนเอาปะเพนเนอร์น่ะยอม อัดไปไหน น่ะล่ะ อัดไหนไปไอ้เอ้ยไอ้เป็นเนยอย่าลาเป็นเนย
เป็นเนอร์บ่ดื้อเป็นเนอร์
แน่เย็น
มาเอาเงินพี่มาเอาเงินพี่
อ่อนปาก
นี่เอาบ่เงินนี่ เอาบ่เงินซื้อนมนี่
ไปขอบใจ มันเยี่ยมเลยเอาไป
มาเอาเงินนี่
แต่เอามาปะเลยไอ้ฮะ
ก็เจอไอ้
ขอบใจเลยนะไอ้ใจเจือดนะล่ะ
ขอบใจก่อน
ขอบใจแบบนี้ไอ้
ขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจแต่ที่ไอ้
ขอบใจ
ปะในเวีย
ขอบใจตะเคียน
นมมือนมมือ
ตะเคียน
เอา
ขอบใจไอ้ ขอบใจไอ้ไป ขอบใจพ่อพี่ไป ไปไอ้ เออลูกไหนเออ
สอนแล้วเด้อแต่ละมื้อสอนแล้วเด้อถ้าจนขึ้นเคยเด้อ
แน่ แต่มือ ที่นึง ผัวเฮาเตี้ยลูกดื้อมาได้ลูกน่ะ
อืม
อ่ะ ลูกนั้นตายแล้วเธอหนึ่งมันบ่มี
ชวนนี่
อืม
แต่ตกอยู่น้ำที่บ่มีคนเลี้ยง
ชวนนี่ลำซอง
ลูกตายขึ้น
ไปแล้ว
อืม
ในละตายในละ
ชวนนี่ลำซองไอ้เอา
อืม
ตาย
อืมเอาน่ะฟังเขาเด้อเขาจะเอาเงินมาให้เจ้าเงินจำนวนนี้
นายเอาไปไหนปะเพิ่น เอาไปไหนอ่ะ
เอาปลาเอามาเอามา
อย่าล่ะเอาไปไหนนะ
<laughs>
เอามาเอามาฉันอะไร
อืม
เอา
ป้าเนาะ
เอาไปไหนนั่นล่ะ
เป็นเงินของพ่อบุญทองพี่น้องอะเนาะ500,000 กีบสิมาให้เพิ่น
แม่ คืออยู่เป็นผัวคนนั้นเจ้ผัวยาน อ้าว
ฮาจิเกยพี่เพชรปะไหน
เอาไปไหน ผัวเพิ่น
นายปะไหน
ไปเจ้าไปก่อนไปบ่ปากไว้บ่สนพ่อบ่สนลุงมื้อหน้าบ่เอาขนมมาให้กินได้ กินบ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาพี่เอาพี่เอาพี่
เยอะพอเพิ่น
เอาไว้เอาเงินให้หน่อยไว้ บุญสิฟ้าเมื่อแล้วมันค่ำน่ะไว้
น่ะไม่มือ โลแต่เจ็บเจ้าไปเลยนั่งนะอีตา
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้า
จุดหนึ่ง ก็
เอาไปไหนบุกา
อืม
เจอก็อัดในเลยเจอ
ไหนที่กูไปไหน
มาเอาเงินน้ำเฮานี่มา
มาเอาไปเอาไปไหนที่กูไปไหน
บ่ให้เมียเฮาก็ได้
<laughs> เราย่านพี่น้องไงโอ้ยเนาะ เออ บ่ต้องย่านก็อย่าเด้อ
ที่กูไหน
โอ้ยย่านบ่ได้เงินน้ำข่อยแล้วซานี่เนาะ
ผู้นายห้าปะเพเนอร์มา
อืม เอาเงินจำนวนนี้ก็เป็นเงินของพ่อบุญทงเด้อบุญสิมอบให้ทางน้องนาพ่อบุญทงว่าเห็นน้องนาเพิ่นกะ ไอ้ต้นลูกเล่าเนาะลูกก็ดื้อดื้อพี่น้องเนาะ จักเดือนแล้วผู้สิออกมานี่
นะ
ลูกเจ้านี่
6 เดือน
6 เดือนละ
เฮาไปช่องอีโกเลยมีเงิน
อืม อืมมีแต่เอาเงินจำนวนนี้ไว้ไป บำรุงท้องตัวเองเด้อลูกสิเกิดมาเด้อ
โดย
เออเอาเงิน500,000 กีบเงินของพ่อบุญทงเด้อ
โดย
เออเอา
ขอบใจเพิ่น
อืม
ขอบใจเด้อพ่อเอ้ย
เด้ออ่ะ อืม
ขอบใจเฮาบ่มีเงินมีเงิน500,000
อืม
ขอบใจหลายๆ
เลย <laughs> อ่ะ
เฮาทุกอย่างมีเงิน <laughs> นะพระอยู่ไหนก็ได้
อืม อืม อ่ะ หาเอารถ
พระอยู่ไหนก็ได้
หาเอารถ
<laughs> ขอบใจเด้อเจ้าล่ะอันห้ามเบียร์นะขอบใจมาขอบใจอ่ะขอบใจล่ะขอบใจเพ่
อ่า อืม <laughs> อืม มีแต่บอกพอแล้วเนี่ยหาเนี่ยมากั้นไว้เด้อนี่เด้อนี่
อืม
ลูกตกเลยมื่อนี่นะเด้อไม้สังไพ่ก็ได้มากั้นเนี่ย
อืม อืม
กั้นเป็นตะนางนะ1 2 3 4ก็ได้แหละ ตอกตอกตอกเด้อ
อืม
อ่า
อ่ะ
หนบมือ <laughs> ชื่อยังไงหน่อยเนี่ย
แม่เมื่อยเนี่ย <laughs> ทุกยากเลยนะนางเป็น
นางเป็น
โดย
นี่เด้
นางพิน
นางพินพินเป็น เนาะ
พินบินเนอร์เป็น
พินวินเนอร์เป็น
โด
พ่อเนี่ยยง
ย ยุ่ง
ยง
อืม
<laughs> โอเคชาววุ้นไปทางอื่นก่อนเด้อเด้อฝากเมื่อก่อนเนาะอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
อืม อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเด้อ
อยู่ดีไม่แห้ง ฝากบังลูกบังเต้าเด้อเบายงเด้อ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเด้อ
ครับ
อย่าตีเมียได้ <laughs> โอ้พี่น้องไปสักพี่น้องเดี๋ยวเดินทางไปทางอื่นก่อนเนาะ
นั่งเลยนะอวยพร
อย่างนี้โอ้พี่น้องเลยเนาะ
ขอโทษได้เฮาบ่ฮู้เลยภาษาลาว
โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
เฮาอยากอวยพรแต่เฮาบ่ฮู้
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
พอเอ้ย
ไปพี่น้องเลยเนาะ เดินทางไปทางอื่นไปแช่ การคลิปนี้ก็อยากยั่วเงี้ยเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเนาะ เด็กน้อยหลายโพดพี่น้องเอ้ยว่าแม่นหลายเด็กน้อยแล้วดื้อ
แย่จะแบบอยู่
มันยั่วเมียหลายโพดพี่น้องเอ้ย ต้องจะมาหาเพื่อนเท่าน้อยก่อนเนาะไปหอดซ้ายได้เพื่อนเท่าน้อย บอกคนก่อนพี่น้องเอ้ย คำแล้วพี่น้องยังบอกจะบันซะแล้วอยู่ โอ้บ่าวน้อยเห็นยังอยู่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนเรา ขึ้นโค้งเรียบร้อยแล้ว ไวอีหลีพี่น้องเอ้ย ไวเกินร้อย ช่างพงเฮานี่ เลยถาดสังกะสีได้นี่เนาะ
โดย
ถาดสังกะสีก็เรียบร้อยแล้วนี่ตามเบิ่ง วงกบก็มาแล้ว
โดย
สวัสดีบ่น้อย
สบายดี
เป็นจังไดมื้อนี้อาการ ไข้แน่บ่
ยังบ่ทันขายกินยาแข้งเจ็บ พยานจะกินละยานั้น
ฮะ
ยาจะซื้อให้
แต่บ่กินมันก็ยังเจ็บคือเก่า
โดย
ตอนบ่กินก็ยังเจ็บอยู่เด้
โดยเดี๋ยวนี้ยังเจ็บนี่
บ่ตอนเจ้าบ่กินก็มันก็เจ็บอยู่บ่
บ่เจ็บปานใดเดี๋ยวนี้แห้งเมื่อกี้เนี่ยนอน วินหมดหัว
บ่กินยาอะไรสิจังบัดนี้
จักเฮ็ดแนวใด
ฮะ วุ้นก็บ่จักความเผ็ดคือกันและยาก็บ่จะกิน
หาก ย่านกินคือ ย่านกินคือกัน
ຢາກິນວ່າເຈັບ ບໍ່ກິນກະຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ເນາະ ບໍ່ຈັກທາງປົວກັນແລ້ວບຸນກະເນາະ ຊິເຮັດຈັ່ງໃດສະບາດນີ້.
ມັນວິນໝົດຫົວນີ້ ມັນເຈັບຢູ່ໃນສະໝອງ. ຢາກລົ້ມແນວນັ້ນນະ.
ແມ່ນເປັນນຳຢາບໍ່?
ຢ້ານກິນຢາຕະຫຼອດບໍ່ຈັກຂ້ອຍ.
ເອີ ພະບຸນກໍບໍ່ຈັກຄວາມຊິວ່າຄືກັນແຫຼະເນາະ.
ຢ້ານກິນແຕ່ບຳລຸງ ກິນພ້ອມກັນເລີຍ ຢ້ານແນວນັ້ນ <laughs> ຢ້ານມັນປະສົມກັນ ຢາບຳລຸງຮ່າງກາຍ.
ກິນຕົວໃດຕົວໜຶ່ງກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນກໍບໍ່ຕ້ອງກິນຢາບຳລຸງ ເອົາ ກິນຕົວນີ້ກ່ອນ.
ໂດຍ.
ກິນຕົວນີ້ກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຫັນວ່າມັນ ເທື່ອມັນອາດຈະປັບເຂົ້າກັນຫັ້ນນະເນາະ ມີແຕ່ກິນແຕ່ຢາບຸນໃຫ້ຕົວນ້ອຍກໍໄດ້ ຢາລະງັບນະ.
ໂດຍ.
ຕົວວິຕາມິນກໍຢ່າບໍ່ຟ້າວກິນ.
ຂ້ອຍໄປກິນນຳກັນເລີຍ. ຈົນຈັກວິນຫົວນອນເລີຍ.
ງານບໍ່ຖືກກັນເນາະ.
ໂດຍ. ຢາເຂົາວ່າມັນເນັ້ນຊື່ນີ້ຍັງບໍ່ມາຕອນນີ້. ລາວວ່າມາ ລາວຍັງສັ່ງ ລາວວ່າ. ຊ່າງໝົດເມືອແລ້ວ.
ຊ່າງເມືອແລ້ວ.
ໂດຍ.
ມື້ນີ້ວັນເສົາເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເກັບໄມ້ຕອກໄວ້ຫັ້ນແຫຼະບາດນີ້. ເມື່ອໄມ້ມາບັດນີ້ກໍມີແຕ່ມຸງ ສັງກະສີມາບັດນີ້ມີແຕ່ມຸງເນາະ.
ໂດຍ.
ອໍ ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫຍ່ໄດ໋ນີ້ເນາະ. ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນນ້ອຍໆແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງລຸງຈັນກໍມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກຳລັງແກ່ໄມ້ແກ່ຕອກມາຢູ່ຕອນນີ້ເນາະ. ດຽວນີ້ກໍຊິພາກັນເມືອແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຊ້ຫ້ອງພີ່ນ້ອງເຈົ້າມາຫ້ອມໄມ້ເດີ. ເອົາໄມ້ມາສົ່ງ. ເອີ
ໝົດ ເຂົາເປັນຄົນມັນໝົດ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເມືອບໍ່ມີຫຍັງເລີຍພະອ້າຍເອີຍ.
ຮະ?
ເຈົ້າເມືອບໍ່ມີຫຍັງພະເລີຍ.
ເດ້ ຜັກກູດເດ້.
ເອີຍ ຜັກກູດນຳບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ໄປຊະ ມີແຕ່ເອົາຕົວໃດເອົາໃຫ້ບຸນ ໄປສົ່ງມາບຸນຢູ່ລົດນີ້ໄປ.
ເດີ.
ເອີ ໄປ ຖືໄປຊ່ອຍແດ່ໄປ ຖືໄປຊ່ອຍ.
ນ້ຳທວນ ນ້ຳທວນ ເດີ ສະບາຍແນ່.
ໄດ້ບໍ່ ໄດ້ບໍ່ ຊ່ອຍສົ່ງບຸນໄດ້ໄປ. ໂອ້ ຜູ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກັ່ງຂະໜາດ ລູກນະບ່າວເພິ່ນແລ່ນໝູມາໃສ່ ໄດ້ບໍ່? ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງແຊໄປສົ່ງໝາກກ້ວຍ ແບກຂຶ້ນບ່າເລີຍລະເຮັດ ເກັ່ງຂະໜາດ. ເມືອກັນເດີພໍ່ເດີ. ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອຶບ ອຶບ <laughs> ດຽວເປີດປະຕູກ່ອນເດີ. ເປີດດອກ ຂຶ້ນເລີຍບໍ່? ໄປ ຮຶບ ອຶມ ຮຶບ ອຶມ ມາ ຫວາຍຕົວນະ ຫວາຍ ໃສ່ເລີຍ ບໍ່ໃສ່ກໍໄດ້ ອາຍະ ຫັ້ນແຫຼະ. ນີ້ຜັກກູດ. ມາຫຍັງ ມາຫຍັງ? ນ້ອງນາ ມັນ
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 ເມຍໄມ່ກິນ
ມັນຕົ້ນບໍ່? ອໍ ໂດຍ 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 ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ ໃຈຫຼາຍ ເມືອປະໄດ້ບາດນີ້ເດີ ແຊ
ກິນເຂົ້າກ່ອນເມືອ.
ໂອ້ ໄດ້ແລ້ວ ມາກິນ ກິນແລ້ວກໍເຂົ້າມາເດ້ ກິນມັນ.
ມາໂຊກດີເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ.
ໂດຍ
ມື້ໜ້າຊິມາຢ້ຽມຢາມໃໝ່.
ໂດຍ
ເນາະ ມີແຕ່ເບິ່ງລູກເບິ່ງເຕົ້າ ເບິ່ງຮົ້ວເບິ່ງສວນ ເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານເນາະ.
ໂດຍ
ແລ້ວກໍຝາກຖາມເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນແດ່ເດີ ຖ້າວ່າເພິ່ນຊິຂາຍເທົ່າໃດໂທຫາແດ່.
ໂດຍ
ສ່ຳບຸນບອກຫັ້ນແຫຼະ 5 ແມັດອອກໄປຄູນ 10 ເນາະ. ໂອເຄເດີ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີເດີ ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ.
ເດີ ໂຊກດີເດີ ໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານເດີ.
ໂດຍ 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 ຢູ່ດີມີແຮງ ອາຍະກັນເດີ.
ໂດຍ
ໄປຊະ ເມືອພັກຜ່ອນ. ບາຍບາຍ ບາຍ ຂີ່ລົດບໍ່? ຈູເດີ ບາຍບາຍເດີ. ຢາກໄປລົດ ຢາກໄປບໍ່? ຂຶ້ນລົດບໍ່? ຮະ? ຮະ?
ໄປຊິລະ.
ໄປ ໄປນຳລຸງບໍ່? ໄປ ໄປ ຂຶ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ ບາຍ ເມືອປະ. ບາຍບາຍ ບາຍ
ບາຍ.
ໄປ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຈົບລົງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈົບລົງພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນ ພົບພໍ້ກັນໃນໂອກາດໜ້າເນາະ ທີ່ໝູ່ບ້ານສະແລວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາຢູ່ນີ້ກໍປາໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ເປັນທີ່ຮູ້ຈັກຂອງບ້ານສະແລວຫຼາຍຂອງບຸນກັນເນາະ ຕິດປາກ ຕິດຕາ ຕິດຄໍເນາະ. ຄ່ຳມາກໍ ໂອ້ ບ່າວບຸນ ສະບາຍດີບ່າວບຸນ ສະບາຍດີບ່າວຈານ ເດັກນ້ອຍສຳພາດກັນຢູ່ໃນເຮືອນໃນຊານ ຫຼິ້ນກັນນຳພໍ່ແມ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອບຄຸນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ເຮືອນຫຼັງນີ້ເສັດສິ້ນໄປກໍເພາະ ເຮືອນຫຼັງນີ້ເສັດສິ້ນໄປກໍເພາະທາງພໍ່ບຸນທົງເນາະ. ແລ້ວກະຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍທ່ານນະ ແມ່ໃຈດີຈາກຝັ່ງໄທ ກັບແມ່ໃຈດີຈາກປະເທດອອສເຕຣຍ ຜູ້ລະຄົນສົມທົບກັນເຂົ້າມາເນາະ. ຈຸດຫຼັກໆກໍຄືທາງພໍ່ບຸນທົງຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນ ຂອບມຸກຂອບໃຈເບິດ ຂໍໃຫ້ຄອບຄົວຂອງພໍ່ບຸນທົງຈົ່ງມີແຕ່ຄວາມສຸກຄວາມຈະເລີນ ຂໍໃຫ້ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເດີພໍ່ເດີ. ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ. ຢ່າລືມເກັບລົດເດີ ອາສາລາເດີ ລົດເອົາເຂົ້າໃນເຮືອນແລ້ວກໍລັອກເດີ. ຈູງເຂົ້າໄດ້ບໍ່? ລອງຂີ່ເຂົ້າໂລດເດີ. <laughs> ຍັງບາຍບາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ ນ້ອງສາລາເພິ່ນເນາະ. ໄປ ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ລາກ່ອນ ຄລິບນີ້ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. <laughs>